ชิกวุฒิสภานะคะไปกันที่จังหวัดพะเยาเพื่อติดตามปัญหาหมอกควันไฟป่าในพื้นที่ค่ะโดยคณะกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนลงพื้นที่จังหวัดพะเยาไปติดตามการแก้ปัญหาไฟป่าและหมอกควันค่ะ คณะกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนนำโดยพลเอกสกลสัจจานิตรองประธานกรรมการคนที่1และคณะได้ร่วมประชุมหารือแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นการดำเนินงานรวมของจังหวัดพะเยานะคะที่ห้องประชุมจอมทองชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดพะเยาโดยมีนายรัฐพล นราดิศรผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยานำหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดพะเยารายงานผลการดำเนินงาน
พันตำรวจตรียงยุทธสารสมบัติสมาชิกวุฒิสภากล่าวถึงประเด็นเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่า PM 2.5 ค่ะว่าได้มีการกำหนดยุทธศาสตร์การแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่า PM 2.5 อยู่ 3 ประเด็นด้วยกัน คือข้อกฎหมายพรบอากาศสะอาด ซึ่งสวผลักดันมาอย่างต่อเนื่องและขณะนี้ผ่านสภาแล้วค่ะส่วนประเด็นที่ 2 คือการบริหารจัดการแก้ไขปัญหาที่มีประสิทธิภาพประกอบด้วย 2 ปัจจัยหลักๆ ก็คือภูมิอากาศและการบริหารจัดการความใส่ใจของผู้บริหาร และประเด็นสุดท้ายประเด็นที่ 3 คือหมอกควันข้ามแดน ซึ่งกฎหมายพรบอากาศสะอาดที่จะออกมานี้ครอบคลุมในทุกๆด้านและหลายมิติ ซึ่งจะช่วยแก้ไขปัญหาในระยะยาวได้ค่ะ
ก็เป็นประเด็นที่ตอนนี้ต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องจริงๆ